ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปถ้าเกิดมีการเสียเวลาทุกคนมากเกินไป ขอแค่คนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับก็สำหรับใครนะครับที่จะสุ่มสกินของยูจิและกำลังตัดสินใจอยู่ สามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็ทำการสุ่มแล้วก็รีวิวไว้แล้วนะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมนะต่อตามไปดูได้นะครับผมโอเคครับผมก็วันนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีทั้งหมดที่ตอนนี้มีขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมสกินฟรี collab JujutsuKaisen นะครับผมนะก็มีด้วยกันหลายอย่างนะครับรวมถึงกิจกรรมของต้นเดือนด้วยนั่นเองนะครับมาเรามาเริ่มกันไล่กันเลยแล้วกันนะครับ JujutsuKaisen มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตกิจกรรมไทม์ไลน์ก่อนแล้วกันนะครับผมนะต้อนรับ JujutsuKaisen อันนี้ก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะก็เป็นภารกิจที่เก็บไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยทุกคนนะก็คือนี่เลยนะครับบางคนอาจจะรับไปแล้วเนาะก็คือเป็นตาเชิญฮีโร่นะครับผมแล้วก็จะมีรูปโปรไฟล์ยูจิอิตาโดริด้วยนะครับตรงนี้ฮีโร่ก็สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับต่อไปครับผมนะในวันที่หนึ่งเนาะก็คือหรือง่ายคือเมื่อวานนี้เนี่ยแหละก็คือบททดสอบผู้ใช้คุณไสยเพื่อรับสกินใหม่นะครับก็คือจะเป็นสกินถาวรของเทวนัทนะครับแล้วก็จะมีปัดเป่าคำสาปนะครับผมเพื่อรับเอฟเฟกต์ในเกมนะครับผมนะอันนี้ก็คือจะมีทั้งแบบเล่นคนเดียวแล้วก็แบบยกเซิร์ฟนั่นเองนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมการฝึกฝนนะครับผู้ใช้คุณไสยสำรวจภารกิจเพื่อรับอีโมจิใหม่นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บโทเค็นในเกมนะครับและนำไปแลกอีโมจิโกโจฟรีนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับในวันที่สิบเอ็ดเนาะก็คือสำรวจโรงเรียนเฉพาะทางนะครับผมไสยศาสตร์อะไรนครโตเกียวนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์เอ้ยไม่ใช่รูปโปรไฟล์กรอบโปรไฟล์แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับผมนะสำหรับเอ่อตรงนี้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาไล่กันเลยแล้วกันนะครับอันแรกครับผมนะบททดสอบผู้ใช้คุณไสยนั่นเองนะครับตรงนี้บอกเลยว่าทำได้ง่ายมากๆนะครับเป็นสกินที่มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับบางคนที่กำลังแบบเอ้ยชั่งใจอยู่เฮ้ยโหกิจกรรมยากแน่เลยสกิน collab มีเอฟเฟกต์ด้วยบอกเลยว่าคุณคิดผิดนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยทำได้เพียงแค่เข้ามาเล่น login นะครับผมเรื่อยๆทุกคนนะเราจะได้ลูกพลังไฟเนาะพลังไสยเวทเนี่ยยี่สิบนะครับแล้วก็จำนวนการเข้าร่วมหมด ห้าวี ห้า หรือจัดระดับนะครับตรงนี้รีทุกวันนั่นเองนะครับผมอันนี้ได้สิบห้าเนาะแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือชนะในหมวด ห้าวี ห้า หรือจัดระดับนะครับแล้วก็จะได้อีกสิบนั่นเองนะครับนะซึ่งตรงนี้เนาะมันก็จะได้เรื่อยๆเลยนะครับภารกิจตรงนี้สามอย่างรีทุกวันเนาะก็คือจะมี login เล่นโหมด ห้าวี ห้า หนึ่ง เกม ชนะโหมด ห้าวี ห้า หนึ่ง เกมนะครับผมนะแค่นี้เลยจะรีทุกวันแล้วก็มันจะมีรางวัลใหญ่นะครับผมก็คือล็อกอินต่อเนื่องครบห้าวันเนี่ยจะได้เป็นพลังไสยเวทห้าสิบนะครับผมนะตรงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกันรับได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่ได้ทำเนาะทุกคนเห็นไหมที่มันเป็นรูปแบบฟันเฟืองตรงนี้ทุกคนให้ทุกคนกดไปถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำนะให้ทุกคนกดไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดแชร์นะทุกคนนะแชร์ไปไหนก็ได้ ไลน์ Facebook ไอ จี นะครับแชร์ไปแล้วผมนะเราจะได้พลังไสยเวทฟรีอีกสิบห้าพลังไสยเวทนั่นเองนะครับก็ถือว่าทำให้เราได้สกินได้เร็วมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็มีคนเล่นไปค่อนข้างเยอะเลยเนาะอันนี้ผมก็เดี๋ยวมาเล่นดูนะครับตรงนี้นะครับผมนะมันจะเป็นการเออเป็นมินิเกมเนาะเก็บไปเรื่อยๆนะครับแต่เราห้ามเก็บลูกสีแดงๆกดๆนะที่อยู่มุมนั้นนะเฮ้ยโหนี่เก็บไม่ทันว่ะ แต่แนะนำว่าให้เนี่ยทุกคนถ้าเกิดเก็บไอ้ลูกแดงๆที่คนมันจะลบสองนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะทำให้แต้มเราน้อยลงด้วยนะครับผมนะสำหรับตรงนี้เนาะนี่เราก็ค่อยๆกดไปครับปุ๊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 บนี่ประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าอันนี้จะเป็นเอ่อมินิเกมนะครับก็กดให้อยู่ตรงกลางนั่นแหละทุกคนนะไม่มีอะไรมากเลยนี่ perfect แค่นั้นเลยทุกคนไม่ได้ยากนะครับผมแล้วเราก็ไปกันต่อครับนี่ห้ามเก็บแดงๆนะตุ๊บตุ๊บอ่าโอเคตุ๊บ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 เป็นไงเป็นไงต่อเนื่องต่อเนื่องเก็บไปเก็บไปปุ๊บปุ๊บตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่ได้เล่นฟรีๆนะทุกคนนะเล่นแล้วเราได้แต้มด้วยนะครับผมนะไม่ใช่ว่าเล่นเฉยๆนะครับนี่ปึ้ง perfect ไปผมได้อีกสามสิบแต้มประมาณนี้ปุ๊บปุ๊บอ่าโอ้โหนี่ไม่ทันว่ะต้องปล่อยว่ะทุกคนวิ่งกลับไปไม่ทันอ่าอันนี้นะครับเราก็แต้มที่ทำได้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับก็ได้มาอีกเอ่อสิบหกพลังไสยเวทนะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันจะเล่นได้ทั้งหมดสามเกมนะทุกคนนะก็ถือว่าทำให้เราได้ทำรับสกินได้เร็วมากขึ้นเลยนะครับผมนะก็ตรงนี้ทำได้ทุกวันเลยนะทุกคนนะก็อย่าลืมมาทำภารกิจรับฟรีตรงนี้กันด้วยนะครับผมนะกิจกรรมมีเท่านี้เองนะทุกคนนะก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับท่าเต้นนะครับมีลูกแก้วนะครับแล้วก็สุดท้ายนะก็คือรางวัลใหญ่นะทุกคนนะสกินของเทลอานา JujutsuKaisen ข้างล่างนะครับ
Richman Shop RoV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม RoV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมปัดเป่าคำสาปรับไอเทมฟรีนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมนั้นก็จะคล้ายเหมือน Popcat เนาะใครที่อยากเล่นนะครับผมก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะอ่ะมันกดไม่ได้ว่ะกดไม่ติดว่ะนี่ทุกคนกดตรงเนี้ยเราก็จะเล่นคล้ายๆเหมือน Popcat เราก็กดแต้มไปเลยนะครับอันนี้ผมที่เก็บไปกดแล้วเมื่อยมือ <laughs> โอเคผมเห็นบางคนใน rank เนี่ยแม่งมีถึง ห้าหมื่นนะทุกคนกดกันโคตรเยอะผมได้เต็มที่ประมาณ หมื่นห้า หมื่นหกพัน นะครับผมนะแต่ตรงนี้เราไม่ต้องสนใจเรามาดูของรางวัลกันดีกว่านะครับผมมันจะมีแบบโซโล่แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับโซโล่เนี่ยทุกคนนะก็เล่นยังไงก็ได้ให้แต้มเนี่ยถึง หนึ่งแสนนะครับพอถึง หนึ่งแสนปุ๊บเราก็มากดรับของรางวัลได้เลยนะครับแบบนี้นะครับได้ทุกอย่างนะนี่ทุกคนอันนี้กระดุมอะไรเนี่ยทุกคนก็สามารถเอาไปเล่นฟรีในกิจกรรมสักอย่างหนึ่งน่าจะของกิจกรรมเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมอันนี้จะเป็นอิโมจิเอ่อเอาไปกินถาวรนะครับเป็นของยูจินั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปครับผมนะอันดับของเซิร์ฟเวอร์นะครับอันนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ช่วยกันเยอะเนาะอันนี้ก็เป็นบัตรเปลี่ยนชื่อแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับผมนะระเบิดพลังไสยเวทนะครับเอฟเฟกต์ warp สามสิบวันนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าเป็นเอฟเฟกต์ rare มากๆนะทุกคนนะแต่เสียใจตรงที่แบบ จี เอ็ม เขาไม่แจกถาวรว่ะทุกคนผมเสียใจมากๆเลยนะครับที่จริงมันน่าจะมีภารกิจสักอย่างหนึ่งทำให้ได้ถาวรเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมพาไปดูมันสวยขนาดไหนนะครับอันนี้ก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนอนรับฟรีทุกคนเลยนะครับต่อไปนะครับก็คือนี่เลยนะครับสะสมชิ้นส่วน ละเออพลังไสยเวทนะครับในเกมเนี่ยมันจะมีโทเค็นขึ้นมาเล็กๆนะทุกคนนะให้เราเก็บไปในเกมได้เลยนะครับเราเก็บมาปุ๊บเราสามารถเอามาแลกได้นะครับก็จะมีโทเค็นน้ำเงินนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปสุ่มยูจิก็มาเก็บตัวนี้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาไปสุ่มนะครับมันก็จะได้เล่นฟรี สิบ ครั้งเลยนั่นเองนะครับส่วนอันนี้นะครับก็ถือว่าดีนะทุกคนนะมันจะเป็น quick chat พิเศษเลยนะครับสำหรับการ collab ครั้งนี้เนาะก็คือจะพูดคำว่าเราจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเราคือผู้ใช้คุณไสยไงล่ะโอ้โคตรเบียว <laughs> โอเคต่อไปครับผมรูปโปรไฟล์อ๋อไม่ใช่อีโมจิเหรอรูปโปรไฟล์โกโจชั้นแข็งแกร่งที่สุดนะครับผมนะก็ตัวนี้ก็จะสามารถรับฟรีก็เก็บให้ได้ เก้า อันนั่นเองนะครับผมนะซึ่งเกมหนึ่งเนี่ยมันจะได้เก็บเก็บได้ทั้งหมด สาม อันต่อเกมนะครับก็สามารถไปเก็บกันได้นะครับผมภารกิจก็จะมีประมาณนี้เลยนั่นเองนะครับที่เกี่ยวกับกิจกรรม collab จูสึไคเซ็นนะครับอ่ะแล้วก็มีกิจกรรมเช็คชื่อของต้นเดือนมาด้วยนะครับผมนะก็สามารถรับทั้งสกินรวมถึงฮีโร่ได้ฟรีๆเลยนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตาอัญเชิญนะครับผมนะสามารถเลือกได้เลยนะครับใครอยากได้ฮีโร่นะครับก็จะมีออรอริออนมีแอนเนตนะครับใครอยากได้สกินก็จะมีสกินของโตโร่นาตายานั่นเองนะครับแล้วก็ login เนี่ยไม่ได้ login เสียเปล่านะทุกคนนะมันจะมีตรงนี้นะครับพลังไสยเวทตรงนี้ซึ่งมันจะทำให้เรานะครับรับสกินเทวนาได้เร็วมากขึ้นนะครับเพราะว่าทุกคนเห็นไหมมันแถมมันแจกนะครับถ้าเกิดเรามา login เนี่ยเราก็มาได้ตัวนี้เพิ่มไปฟรีๆเลยนะครับและสำคัญก็จะมีตรงนี้คิดว่าน่าจะไปทำอะไรได้ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้เนาะแล้วก็มีนี่นะครับชิ้นส่วนต่างๆนานาทุกคนนะแค่เรามา login เนี่ยเราก็ได้ตรงนี้เอาไปฟรีๆทั้งหมด สิบห้า แต้มแล้วนะครับก็จะทำให้เราได้สกินเทวนัทเร็วยิ่งขึ้นขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับโอเคครับผมกิจกรรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะก็จะมีสกินของเทวนาถฟรีหนึ่งตัวครับผมแล้วก็จะมีกิจกรรมต้อนรับจูซือไคเซนฮีโร่หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีกิจกรรมเช็คชื่อตรงนี้เลือกทั้งสกินหรือฮีโร่ก็ได้อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็ตอนนี้กิจกรรมที่เราสามารถรับได้แน่ๆเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะครับผมก็อย่าลืมไปกดรับกันด้วยนั่นเองนะครับทำภารกิจกันง่ายๆเนาะไม่ยากนะครับผมนะสำหรับการ collab รอบนี้นั่นเองนะครับต่อไปครับผมเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะครับผมนะผมอยากจะพาเพื่อนๆไปดูเอฟเฟกต์ต่างๆมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราพามาดูอีโมจิก่อนแล้วกันนะครับผมอีโมจิคิดว่าน่าจะขยับได้ด้วยนะ ขยับไหม อ๋อขยับแค่นี้นะทุกคนนะอีโมจิก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเองนะครับแต่เรามาดูไฮไลท์กันดีกว่านะครับเอฟเฟกต์วาร์ประเบิดพลังไสยเวทเนี่ยทุกคนอันเนี้ยคือแบบโคตรเท่แต่ทำไม จี เอ็ม เขาไม่แจกถาวร ทุกคนดู โอ้โหอลังการกว่าเสียตังค์อีกอันนี้คือวอลเลอร์พานะวอลเลอร์พานี้ก็สวยนะผมก็ชอบแต่อันนี้คือแบบ ระดับผู้ใช้คุณไสยอ่ะมันก็ต้องใช้อันนี้ป่ะล่ะโอ้โหม่านแบบม่านพลังไสยเวทจัดๆโคตรเท่นะครับผมนะสำหรับตัวนี้มาตั้งไว้เลยนะครับผม <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคครับผมนะก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับกิจกรรมทั้งหมดของจูสึไคเซ็นนะครับแล้วก็คิดว่าอาจจะมีเพิ่มเติมมาอีกมากกว่านี้นะครับผมก็รอติดตามกันได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะสุ่มสกินของโกโจซาโตรุนั่นเองนะครับผมนะสกินนี้ก็เตรียมคูปองไว้ดีเลยนะครับเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยจะมาในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนะครับ จี เอ็ม เขาก็บอกวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเป็น ทูเลน X Gojo นั่นเองนะครับผมนะ ส่วนใครที่อยากจะดูว่าเท่าไหร่อะไรยังไง เหมือนเดิมครับผมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ ช่องของเราจะมาสุ่มให้ดูอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับผมนะ เออ ก็รอติดตามได้เลยครับผมนะ สกินบอกเลยว่าเอฟเฟกต์อลังการแน่นอนนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพาไปรีวิวเอฟเฟกต์สกินของเชลนัทนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมจะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ฉันเห็นและรับรู้ จงส่องสว่าง ทะลุทะลวง
First blood!
สูญสลาย
Focus on yourself first.